ทำดินให้ลึกที่สุดเป็นการไถดินขึ้นมาให้ลึกที่สุดนะคะตัวนี้จะเป็นการกลบหญ้าไว้สำหรับแปลงไหนที่เป็นผักมีหญ้ารกร้างมากๆก็คือลงด้วยผานสามทิ้งไว้ก่อนให้หญ้านี่มันตายก่อนอย่าเพิ่งไปอย่างน้อยต้องทิ้งไว้สักประมาณสิบห้าวันนะคะการลงผานสามหญ้าข้างล่างมันจะได้เน่ากลายเป็นอาหารในดินด้วยนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาลงด้วยผานเจ็ดผานเจ็ดนี่จะเป็นการตีดินที่ผานสามไถขึ้นมาค่ะตีดินให้แตกละเอียดให้มากที่สุดแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือการยกร่องปลูกอันนี้ไถทั้งหมดอยู่สามครั้งแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกษตรกรของเราเนี่ยบางทีลงผานเจ็ดแล้วก็ยกร่องปลูกเลยหรือไม่บางคนก็ลงผานสามแล้วก็ยกร่องปลูกเลยแต่ถ้าเป็นไปได้ปริมแนะนำให้ไถทั้งหมดสามครั้งก็คือลงผานสามไถให้ลึกที่สุดลงผานเจ็ดต่อเป็นการตีดินให้มีแตกละเอียดแล้วก็ยกร่องปลูกนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยแล้วก็ ในในระยะระหว่างต้นเนี่ย บอกว่าปลูกระยะห่างระหว่างต้นแปดสิบเซนแล้วก็ระหว่างร่องต้องไม่น้อยกว่าเมตรยี่สิบจริงๆแล้วมันมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเลือกปลูกมันสำปะหลังที่มีพันธุ์หัวป้อมอันเนี้ยระยะห่างระหว่างต้นระหว่างต้นก็คือจากต้นนี้ถึงต้นนี้ให้ห่างได้แปดสิบเซนแต่ถ้าปลูกมันสำปะหลังที่มีพันธุกรรมหัวมันยาวอย่างพันธุ์ห้วยบงหกสิบห้วยบงแปดสิบพันธุ์เขียวโคดนี่พวกนี้จะต้องเว้นในเมตรหนึ่งนะคะเพราะว่าการปลูกมันสำปะหลังในให้พื้นที่ในการเจริญเติบโตมันเยอะเนี่ยจะทำให้หัวมันเนี่ยสามารถแทงแล้วก็หากินได้เยอะถ้าสมมุติว่าเราเว้นระยะในการปลูกเหมือนชาวบ้านที่เขาปลูกแล้วได้ผลผลิตต่ำก็เนื่องจากว่าเขาปลูกถี่พอปลูกถี่หัวมันสำปะหลังมีลักษณะอย่างนี้ค่ะมันจะเจริญเติบโตมาพอมันชนกันเสร็จปุ๊บมันหยุดการเจริญเติบโตนึกออกใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเว้นระยะห่าง ในการแทงหัวแล้วก็หาหางมันก็จะออกยาวออกมาเรื่อยๆจะทำให้มันมีขนาดยาวแล้วก็ปริมาณหัวจะมีขนาดใหญ่ขึ้นอันนี้คือเทคนิคอย่างหนึ่งลองดูก็ได้ค่ะลองทำแปลงเปรียบเทียบระหว่างการปลูกห่างกับปลูกถี่ดูก็ได้สำหรับการ เอ่อระหว่างร่องนะคะการเอ่อเว้นแถวระหว่างร่องไว้เนี่ยที่ปริมแนะนำเมตรยี่สิบก็เพราะว่า จะให้เอารถไถลงทำรุ่นหญ้าแต่ถ้าท่านไหนไม่อยากเอารถไถลงทำรุ่นหญ้าเมตรคูณเมตรก็ไม่ได้เสียหายค่ะคือหมายความว่าระหว่างต้นเมตรหนึ่งระหว่างแถวเมตรหนึ่งก็ได้แต่ปริมแนะนำเลยว่าต้องไม่น้อยกว่าเมตรยี่สิบเพราะว่าเราจะใช้วิธีการเอารถไถลงทำรุ่นหญ้ามันจะไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่เปลืองกำลังคนนะคะ อีกข้อหนึ่งของการทำมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตดีคือถ้าไม่มีตังค์อยากจะประหยัดเงินซื้อปุ๋ยเนี่ยขอครั้งเดียวคือปุ๋ยรองพื้นมันจำเป็นที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันสำปะหลังเป็นพืชเอาหัว เวลา มันหากินเนี่ยมันหากินทางรากและผลผลิตของมันก็คือรากถ้าเรารองพื้นไว้แล้วมีปุ๋ยให้รากมันเดินแล้วก็หากินเนี่ยครั้งต่อไปถ้าเราไม่มีทุนเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยก็ได้แตกต่างจากพืชอื่นนะคะแต่ถ้าเป็นข้าวอย่างเงี้ยพอแตกกอเสร็จไปเร่งช่วงการเจริญเติบโตคือช่วงแตกกอก็ยังทันแต่มันสำปะหลังไม่ได้ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยรองพื้นแล้วก็ไปดูแลเอาช่วงที่โตแล้วหรือหลังหกเดือนไปแล้วเนี่ยตอบสนองต่อปุ๋ยค่อนข้างช้าค่ะอันนี้ปริมทำมาแล้วรับประกันได้นะคะขอให้ใส่ปุ๋ยรองพื้นทีหนึ่งแล้วก็วิธีการที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าเป็นไปได้ ให้ใช้วิธีการคลุมหญ้าก่อนปลูกแทนการฉีดยาฆ่าหญ้าเพราะว่า ขนาดหญ้ายังตายแล้วมันสำปะหลังของเราล่ะมันก็ต้องกระทบค่ะอย่างน้อยมันก็ชะงักไปประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยถ้าเทียบความเจริญเติบโตก็เยอะเหมือนกันนะคะในช่วงที่มันชะงักการเจริญเติบโตเนี่ยใช้ยาคลุมไปก่อนเลยค่ะคลุมไปก่อนปลูกหรือไม่บางคนอาจจะไม่มั่นใจว่ายาคลุมมันจะสามารถทำได้ไหมก็ใช้วิธีการปลูกไปให้เสร็จก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วก็ฉีดยาคลุมตามแล้วก็ให้ฉีดให้ต่ำที่สุดนะคะอย่าระมัดระวังอย่าให้มันโดนปลายของท่อนพันธุ์ไม่งั้นเนี่ยยอดของท่อนพันธุ์ที่มันกำลังจะงอกเนี่ยมันจะฝ่อแล้วมันจะงอกจาก ใต้ดินขึ้นมาก็คืองอกจากตาใต้ดินนั้นมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่เรียกว่ามันเป็นแขนงนะคะ เป็นวิธีการเตรียมดินผ่านไปนะคะ การเตรียมท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์ที่เหมาะสมในการปลูกที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้มีอายุตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไปนั่นหมายความว่าปลูกมันสำปะหลังเดือนที่หนึ่งจนถึงแปดเดือนปุ๊บสามารถตัดท่อนพันธุ์นั้นไปทำไปทำเป็นแปลงปลูกขยายต่อไปได้เลยเทคนิคก็คือคนที่ปลูกมันสำปะหลังเยอะๆแนะนำให้ปลูกน้อยๆก่อนในช่วงแรกอย่างเช่นทำมันสำปะหลังร้อยไร่อาจจะปลูกในปีแรกแค่ประมาณสามสิบไร่แล้วก็เอาแม่พันธุ์ตรงนี้ค่ะได้แปดเดือนขยายปลูกไปเรื่อยๆจะจะได้ไม่เปลืองค่าท่อนพันธุ์เนาะ แล้วก็ การเตรียมท่อนพันธุ์เนี่ยปริมแนะนำก็คือตัดท่อนพันธุ์จริงๆปริมเองเนี่ยทำสี่สิบห้าเซนแต่ว่าถ้าโดยทั่วไปกรมวิชาการก็แนะนำที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนแต่ปริมจะบอกว่าการตัด สี่สิบห้า เซนมีผลดีอย่างไรนะคะ เอาอย่างนี้ก่อนปลูกมันหน้าฝน ถ้าเราตัดท่อนพันธุ์ที่ สี่สิบห้า เซนเราฝังลงไปในดินเนี่ยประมาณ สิบห้า เซนสี่สิบห้า เซนก็เท่านี้ใช่ไหมคะฝังลึกลงไปในดินคือ สิบห้า เซนเหลือไว้ข้างบนเนี่ย สามสิบ เซนก็ประมาณเท่านี้ ข้อดีของตรงนี้คือมันหนีหญ้าได้คือมันสำปะหลังของคนอื่นเนี่ยตัด ยี่สิบห้า เซนฝัง ยี่สิบห้า เซนเท่านี้ฝังลงไปในดิน สิบ เซนเหลือข้างบน สิบห้า เซนบางทีมันสำปะหลังหนึ่งเดือนหญ้าขึ้นท่วมแล้วแต่ถ้าเราตัด สี่สิบห้า เซนเกิดอะไรขึ้น สามสิบ เซนอยู่เท่านี้หนึ่งเดือนนี้เลยเข่าแล้วค่ะเดี๋ยวปริมจะมีรูปให้ดูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราตัด สี่สิบห้า เซนฝังลงไปในดิน สิบห้า เซนเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณตา ที่ฝังอยู่ในดินเนี่ยเยอะขึ้นมันจะทำให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยออกได้หลายชั้นมากขึ้นแต่ข้อที่สำคัญประกอบกับการตัดท่อนพันธุ์ยาวแล้วนั้นก็ร่องก็ต้องมีขนาดใหญ่ด้วยการยกร่องก็ต้องสูงด้วยนะคะเพราะว่าในเมื่อตามันมันปริมาณเยอะใช่ไหมเวลาเราปักลึกลงไปในดินเนี่ยถ้าเรายกร่องสูงและร่องมีขนาดใหญ่จะทำให้หนึ่งเนี่ยหมดปัญหาเรื่องการถอนยากเพราะว่าในเมื่อร่องมันสูงเวลาเราถอนเนี่ยดินก็จะมีความร่วนซุยนะคะมีหลายคนแย้งว่าการปักลึกบางทีเก็บเกี่ยวมันเก็บเกี่ยวยากก็แก้ปัญหาในการยกร่องสูงซะนะคะมันจะได้เก็บเกี่ยวง่ายแล้วก็การยกร่องสูง พอตาข้างล่างมันเยอะๆมันก็หากินได้สะดวกแล้วก็มันออกได้หลายชั้นถ้าคนปักที่ตัดท่อนพันธุ์ที่ยี่สิบห้าเซนใช่ไหมคะสั้นๆเท่านี้ปักลงไปในดินมีตาอยู่แค่สองตาอย่างเก่งอ่ะ อย่างเก่งมันไม่มีทางที่จะออกได้สองชั้นหรอกค่ะมันออกได้แค่ชั้นเดียวเนาะ อ่ะกลับมาตรงนี้มีคนถามปริมว่า อ่ะ ดินเนี่ย พันธุ์แต่ละพันธุ์เนี่ยมันเหมาะกับดินอะไรข้ามตรงนี้ไปขอโทษทีค่ะกลับมาลักษณะของดินถ้าดินที่แนะนำให้ปลูกมันสำปะหลังก็คือดินร่วนปนทรายดินทรายก็ปลูกได้นะคะแต่ดินเหนียวไม่แนะนำให้ปลูกมันสำปะหลังเพราะว่ามันสำปะหลังเป็นพืชเอาหัวการเจริญเติบโตของมันก็คือรากมันจะแทงหากินไปเรื่อยๆถ้ามันเป็นดินเหนียวเนี่ยดินมันไม่มีความโปร่งแล้วเวลารากมันสำปะหลังมันหากินมันก็ไปได้เชื่องช้าก็ทำให้หัวมันเจริญเติบโตไม่ดีถ้าเป็นดินเหนียวหรือว่าดินมีหินกรวดปนปริมแนะนำให้เอาไปปลูกอ้อยเพราะว่าอ้อยในรากเขามีขนาดเล็กมันสามารถที่จะหากินได้ดีกว่ามันสำปะหลังนะคะทีนี้ อีกข้อหนึ่งอ่ะถ้าถ้าดินของผมเป็นแบบนั้นแบบนี้ดินผมเป็นร่วนทรายเป็นร่วนเหนียวผมคุณจะปลูกมันภายในดินแล้วธาตุอาหารมีอะไรบ้างตอบปัญหาปริมไม่ใช่หมอดินที่จะสามารถตรวจดินมองป้าก็รู้ว่าในธาตุอาหารในดินคุณมีเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ส่งตรวจค่ะการตรวจดินตรงนี้ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ไอ แล็บ ดอท เอเชีย นะคะตัวนี้ได้รับผลการตรวจดินภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงถ้าสนใจยังไงก็คลิกเข้าไปตรวจดินดีกว่าเพราะว่าปริมตอบคำถามนี้ไม่ได้คนตอบไม่ได้ให้เครื่องจักรตอบแทนดีกว่านะคะก็เข้าไป ไอ แล็บ ดอท เอเชีย สำหรับเว็บไซต์ตรวจดินเป็นของเอกชนนะคะได้รับผลภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่ต้องรอนานถึง สาม เดือนอ่ะมาดู การเตรียมท่อนพันธุ์ตัวนี้ ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังต้องเลือกให้มีขนาดใหญ่และก็ตาถี่นะคะเพราะว่าถ้ามีขนาดใหญ่เนี่ยอาหารที่สะสมในลำมันก็จะมีมากขึ้นแล้วตาถี่เนี่ยมันก็จะทำให้มันสำปะหลังออกได้หลายชั้นเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งท่อนพันธุ์ที่จะนำมาปลูกถ้าเป็นไปได้นะคะ ชี้เอาวันนี้ตัดวันนี้แล้วเอามาปลูกเลยพรุ่งนี้มันจะทำให้มันเนี่ยมีความสดแล้วก็จะไม่ตายง่ายทนแล้งทนโรคทนแมลงแต่ถ้าเราเลือกไม่ได้ก็อย่างน้อยเนี่ยขอให้ตัดทิ้งไว้ไม่เกินสิบห้าวันนะคะเพราะถ้าเกินสิบห้าวันละน้ำเลี้ยงใน ในท่อนมันมันก็จะหมดไปมันการเจริญเติบโตของมันก็จะเจริญเติบโตไม่ดีเผลอๆถ้าปล่อยทิ้งไว้เกินยี่สิบวันเนี่ยคือมันจะไม่งอกซะก่อนมันจะตายไปซะก่อนนะคะยิ่งปลูกมันข้ามแล้งเนี่ยจำเป็นท่อนพันธุ์มันสำปะหลังก็ต้องสด อ่ะหลังจากจบการเตรียมท่อนพันธุ์ละเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ มาดูวิธีการปลูกมันสำปะหลังนี่เห็นไหมคะข้อดีของการตัดท่อนพันธุ์ยาวอันนี้มันสำปะหลังจริงๆค่ะอันนี้เป็นลูกค้าของปริมชื่อคุณไผ่ส่งรูปมาให้ดูนะคะปลูกที่จังหวัดสกลนครจะได้สูงแบบนี้ละค่ะถ้าดูแลดี ที่สำคัญที่ปริมบอกการรองพื้นปุ๋ยในการปลูกมันสำปะหลังการรองพื้นบางคนก็เข้าใจว่าใช้วิธีการหว่านให้ทั่วแปลงแต่จริงๆแล้วปริมไม่แนะนำถ้าเรามีตังน้อยทุนน้อยยังไงก็แล้วแต่รองพื้นแบบหยอดไป เอ่อแล้วก็ยกล่องกลบนะคะโรยปุ๋ยเป็นเส้นตรงแล้วก็ยกล่องกลบถ้าถ้ามีรถมีเครื่องจักรมีเครื่องมือแบบนี้ค่ะก็มันจะเป็นเครื่องหยอดปุ๋ยติดตั้งไปพร้อมกับฐานไถเลยนะคะพอปุ๋ยลงตรงนี้ปุ๊บมันก็ยกล่องแล้วก็เราก็ปลูกเอ่อมันสำปะหลังทับลงไปได้เลยมันสำปะหลังเวลามันงอกปุ๊บตรงเนี้ยมันจะทำให้มีอาหารกินได้เยอะแนะนำให้ใช้วิธีการนี้นะคะเครื่องมือสมัยนี้ก็ไม่แพงสี่ห้าร้อยค่ะถึงแปดร้อยเป็นพันก็มีก็แล้วแต่ขนาด หรือไม่อย่างนี้นี่เรากำลังติดตั้งอันนี้เมื่อเมื่อกี้นี้เป็นรถขนาดเล็กใช่ไหมคะเมื่อกี้เป็นรถขนาดเล็กก็คือเป็นของเจ้าของไร่รถเล็กเองก็ซื้อมาติดเองได้อันนี้มันเป็นรถไถขนาดใหญ่ใช้ ก็ติดตั้งเครื่องหยอดปุ๋ยใส่ลงไปที่หางไถเลยค่ะเนี่ยพอติดเสร็จก็ติดใช้ผานยกล่องหยอดปุ๋ยลงไปแล้วก็ในระหว่างที่มันไถเนี่ย ปุ๋ยมันก็จะรองอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะคะแล้วพอปุ๋ยมันโรยไปเสร็จปุ๊บมันก็ยกล่องปุ๊บไปเลยก็เป็นการเอ่อนี่คือปุ๋ยรองพื้นบางคนอันนี้ก็ของจริงเหมือนกันนะคะไม่มีเครื่องมือหยอดปุ๋ยทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะแต่อันตรายระมัดระวังนิดนึงนะคะก็ใช้คนขึ้นไปนั่งแล้วก็เทปุ๋ยลงไปปุ๋ยมันก็ลงตรงนี้แล้วไอ้ไอ้ยกล่องมันก็ยกล่องยกล่องของมันเองปุ๋ยมันก็อยู่ด้านล่าง <laughs> นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะแล้วแต่คนจะปรับอ่ะ วิธีการตัดท่อนพันธุ์มีคนถามพิมพ์หลายคนมากเลย จะใช้วิธีการสับ ตัดใช้เลื่อยใช้พร้าใช้มีดทำยังไงดีเอายังไงก็แล้วแต่ค่ะให้สะดวกก็แล้วกันวิธีการที่ปริมแนะนำตรงนี้ อันนี้จริงๆแล้วอันนี้มันคือเครื่องมือตัดเหล็กนึกออกไหมคะอันนี้มันคือใบตัดเหล็กแต่ว่าเรามาปรับก็คือเอาใบเลื่อยเอ่อใบเลื่อยวงเดือนมาติดตรงนี้แล้วก็อันนี้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะใช้น้ำมันแล้วก็ติดเครื่องแล้วก็ ตัดเลยเนี่ยค่ะเป็นวิธีการที่ดีก็ตัดลงตรงนี้ก็หรือไม่บางคนก็ จะใช้พร้าตัดก็ไม่ได้ว่าอะไรใช้ได้เหมือนกันท้าอีก ตัดตรงกับตัดเฉียงอันไหนดีกว่ากันแล้วแต่สะดวกแต่ปริมจะบอกว่าถ้าตัดตรงเวลามันออกอย่างนี้นะคะตัดตรงมันก็จะออกโดยรอบหัวมันสำปะหลังออกได้โดยรอบแต่ถ้าตัดเฉียง มันก็จะออกเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะฝั่งทางนี้มันก็จะไม่ค่อยออกแต่ว่าข้อดีของการตัดเฉียงก็คือมันทำให้ปักง่ายเพราะมันแหลมแต่ถ้าสำหรับปริมโดยส่วนตัวแล้วแนะนำให้ตัดตรงจะดีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นรูปของการตัดท่อนพันธุ์แล้วก็การวาง